ว้าว นับเป็นการเปิดเกมที่เรียบง่ายได้ใจความแต่ sound ที่บรรเลงนั้นเนี่ย สงสัยจะมันกับชื่อเกมที่ชื่อว่า Way of Madness นะครับหรือว่าวิถีแห่งความบ้าคลั่งเกมนี้เจอใน Steam นะครับก็เป็น demo ที่ปล่อยมาในงาน Next Fest นะครับแล้วก็ใช่ครับสวัสดีครับทุกคนผมน็อตเกมนี้เนี่ยผมอ่านคอนเซปต์มาน่าสนใจนะครับเรื่องราวของเรานะครับคนคนหนึ่งที่เหมือนกับว่าต้องขังตัวเองอยู่ในบ้านเพราะโลกเหมือนพบเจอกับเรื่องราวบางอย่างเราต้องบริหารทรัพยากรที่มีด้วยเวลาที่จำกัดและทุกการกระทำของเรานั้นจะทำให้เรายิ่งเข้าใกล้ความบ้าคลั่งมากยิ่งขึ้นเป็นเกมที่งาน art เป็น 2D ผมเห็นและนึกถึงเกมอย่าง No I'm Not Human แต่การจัดการทรัพยากรนั้นผมนึกถึงอย่าง Don't Escape ซึ่งทั้งสองเกมที่กล่าวมาแล้วเนี่ยเป็นเกมที่ดีมากๆเกิดใครอยากย้อนดูก็เอาชื่อไปค้นได้และหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับใน Way of Madness มาลุยครับว่าจะเป็นยังไง เฮ้ยเปิดมาดูดีว่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้มือว่างอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กันอย่าลืม แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเรื่องราวของอ๋อให้กูจิ้มเป็นเกมแนว Point&click กระมังที่บันไดกดได้ขึ้นไปข้างบน อ๋อเราอยู่ในห้องใต้ดินตรงบ้าน ซึ่งที่พื้นตัวผมอยู่ขวาล่างไม่บังมั้งครับเวลาที่เราเจอบางอย่างที่ action ได้นะครับมันจะเป็นรูปกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมาและสามารถถอยนี้ได้เหมือนจะเป็นคราบเลือด something something ตรงนี้ดำสนิทราวกับห้วงเหวลึกฉันต้องการแสงสว่างก่อนที่มันจะกลืนกินฉันทั้งหมดต้องการแสงสว่างไม่งั้นจะถูกความมืดกลืนกินอย่างนั้นเหรอ เกมมันมีความหึมหึมเสียงอยู่นิดนึงนะครับเราไปได้2ประตูมั้ง ไม่แน่ใจว่าแต่ละคนนะครับทันดูผมเล่นเกม Point&click ตอนเยอะๆไหมนะครับตอนนี้เป็นบรรยากาศที่แสนคุ้นเคยเหมือนกลับมาบ้านหลังเก่าตรงนี้มีโทรศัพท์สักอย่างที่ไม่เจออ๋อมันยกหูอยู่นะครับฉันสามารถแก้สมการขณะที่ฉันนอนหลับอยู่ได้แต่การจำเบอร์โทรศัพท์นั่นเหรอไม่เข้าหัวเลยก็หมายความว่าเป็นคนอัจฉริยะด้านหนึ่งนะครับแต่ว่าดันไม่มี sense ในการจดจำ something something ทางซ้ายไปได้น่าจะเป็น2ห้องเชื่อมถึงกันเหรอเป็นเกมแนว point and click ปริศนา blah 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 อย่างนั้นสินะ ประตูเชื่อมไปยังรถแต่มันเป็นเกม demo ที่ผมยังไม่แน่ใจความสมบูรณ์ของ gameplay นะเขาเป็นยังไงบ้างแต่ว่างาน art น่าสนใจอยู่นะ ที่รถเหรอแม่งเอ้ยต้องการอะไรหนักๆเพื่อทำให้เจ้าประตูนี้เปิดแสดงว่าต้องเปิดประตูให้จงได้แต่ว่าต้องการสักอย่างมางัดแล้วมั้งครับผมว่าหรือมันก็ต้องมาตีกระจกให้แตกต้องหาของแข็งสักอย่างมางัดเหรอ แล้วคือห้องขวาไปแล้วงั้นทางซ้ายล่ะเป็นห้องครัว เกะเกอะเปิดได้อย่างกับตัวทำน้ำอุ่นเหรอ อ่ะอันนี้คืออะไรครับเหมือนจะเป็นเบอร์เหรอครับ Daphne 05025928404 050259284040 เออร์ซินเหรอครับ 050059183407 ปัญหาคือสมการตอนหลับกูแก้ไม่ได้แถมจำเบอร์โทรศัพท์กูก็จำไม่ได้เหมือนกันแต่โชคดีกูมีเทคโนโลยีของปี 2000 ซื้อมาหลายปีนะครับตกรุ่นแล้วเรียบร้อยคนจริงนะเขาใช้เครื่องมือในการทุ่นแรงทั้งนั้นแหละไอ้หนู ว่าแต่ตามลิ้นชงลิ้นชักเกะเกอะตรงนี้เหมือนจะมุดไปดูได้ เหมือนจะมีเคมีหนึ่งอันเพิ่มเข้ามา เคมีอ๋อกด I เราสามารถ inspect ได้นะครับ นี่คือ chemical เหรอครับ สารเคมี เหมือนจะเป็นสารประกอบพื้นฐานที่มีความโปร่งใสอย่างนั้นเหรอครับ จะมีการตอบสนองต่อเมื่อ มีปฏิสัมพันธ์กับวัสดุโลหะ แล้วก็จะมีการฟื้นฟูต่อวัสดุที่เป็นเส้นใย something something นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันสื่อถึงอะไรกันแน่ ผมมีเคมีเพิ่มเติมเข้ามาเราคงจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ปะครับ ตามที่บอกมาเราแก้สมการได้สบายๆ แล้วปัญหาคือ ผมมีเบอร์ให้โทร แล้วคือ โอ้อะไรอะครับเมื่อกี้ผมจิ้ม ไม่ทันได้อ่านครับ อ๋อ จิ้มได้เหรอเหมือนกับว่าตรงนี้มันจะเป็นเตาผิงมั้งครับ แต่ว่าเราได้ crowbar หรือว่าชะแลงมาด้วย เอามันไม่ได้ขึ้นเป็นกรอบเหลี่ยมๆนะครับ แต่ปรากฏกดได้ซะงั้น อาจจะแสดงว่ายังเกมยังไม่สมบูรณ์มากนะครับ มันยังมีความจุดที่แบบจิ้มได้จิ้มไม่ได้อยู่ ไม่ได้โชว์ว่าจิ้มได้แต่กลับจิ้มได้ซะอย่างนั้น ได้ชะแลง แล้วคือผมมีชะแลงแล้ว ชะแลงกับเหล็ก มาดูซิว่าใครจะชนะ งัดรถมันจะร้องอ่ะสิ ฮะ แป๊บนะ เมื่อกี้ผมงัดรถไม่ใช่เหรอทำไมมันถึงมีบ้านอยู่ในรถอ่ะ แล้วนี่คือกูเจออะไร เจอไฟฉายครับ กด F เพื่อเปิดไฟฉายป่ะ อ๋อ ผมบังอยู่ตัวมันจะมีไอคอนไฟฉายนะครับ เวลาเปิดจะสว่างแบบนี้ แล้วคืออะไรอ่ะ เอ๊ะ ไม่ใช่กู ทำไมงัดรถแล้วเข้ามาในบ้านอ่ะ มันหมายถึงอะไรเนี่ย หรือว่าเรา psychological horror ครับ สิ่งที่เราเจอเป็นความจริงหรือเปล่านั้นไม่ใช่สิ่งที่อาจจะรับรู้ได้ เรามาจากประตูนั้น แต่ก็ถือว่ามีความคล้ายอย่าง Rusty Lake Cube Escape หรือว่าจะเป็นDon't Escape Deep Sleep อะไรพวกนั้นนะครับ ซึ่งเป็นเกมแบบแนว Point&click ที่ผมชอบมาก แค่งานอาร์ตแตกต่างกันนะครับ อันนี้งานอาร์ตจะมีความ 2D drawing มีลายเส้นที่ค่อนข้างคมนะครับอ่ะกูไปจิ้มโดนเชี่ยเหล็กเนี่ย เจอเศษเหล็กแล้วก็เจอสมุนไพร คือผมเก็บหลายอย่างผสมกันนะครับ นี่คือสารเคมี และนี่ก็คือจะเป็นพวกเศษขยะนะครับ ที่เป็นพวกของมากมายก่ายกอง แกะบางสิ่งบางอย่างออกจากกันอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ มีการรบกวนทางแม่เหล็กไฟฟ้าอยู่บ้าง อันนี้เป็นสมุนไพรนะครับ เป็น สมุนไพรแห้งๆนะครับ เหมือนก็จะมีร่องรอยของ DNA มนุษย์นะครับ อยู่ที่บริเวณรากของมัน ซึ่งเราสามารถผสมได้แหละครับแต่ค่อยผสมแล้วกัน ตอนนี้คือมันจะมีมันต้องจิ้มให้มั่วครับ เกมนี้แสดงว่าเราต้องเน้นแบบสำรวจจิ้มให้มั่วเลย งั้นต่อไปไฟฉายมันติดดับดับเว้ย งั้นจอโทรทัศน์ประตู ห้องนี้มันเงียบเกินไป ฉันควรจะเติมเต็มให้ห้องนี้เต็มไปด้วยเสียง อ๋อแล้วกู เอ้า เอ้า แล้วทำไมมาถึงเข้าห้องได้อะนึกว่าต้องผ่านเงื่อนไขก่อน โซเฟียเหรอครับ อันนี้ น่าจะ psychological horror นะครับ เราคงจะบาดเขาเรียกว่ามีอาการแบบเจ็บปวดจากความทรงจำเหมือนเราสูญเสียลูกสาวไปแหละครับ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แล้วคือ อย่างไรวะ เชี่ยเกมแม่งอย่างงงเลยครับทุกคน กูเปิดเกมมาแล้วแบบ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้เนี่ยผมเคยมีจะอัดไปแล้วรอบนึงนะครับ แต่ว่าเปิดเกมมาปุ๊บเนี่ยเขาบอกเลยว่าเกมนี้ต้องสาปแล้วก็บอกว่าเดอะอะไรวะ แต่พอไปอ่านจริงๆคือเขาเขียนให้มันเป็นกิมมิคนะครับ จริงๆคือเกมอะฮาร์ดดิสก์ของทีมงานฝ่าย art ครับดันเสียทำให้ไฟล์เกมส่วนใหญ่นะครับมันเสียทำให้ demo ที่ปล่อยมาล็อตแรกนะเล่นแบบว่าเล่นได้แต่ว่าเล่นได้ไม่ดีเขาก็เลยบอกว่ารอแป๊บหนึ่งและจังหวะคือผมไป TGS กลับมานะครับเกมเขาอัปเดตแล้วก็เลยกลับมาเล่นต่อกะว่าเกมคงจะสมบูรณ์แบบแล้วแต่ปรากฏว่าเชี่ยมันสมบูรณ์จริงปะวะหรือว่ามันมีความลึกซึ้งบางอย่างที่กูไม่เข้าใจอยู่ที่แน่ครับผมเปิดไฟฉายหรือไม่เปิดไฟฉายมันก็ไม่ได้ต่างกันเกมมันมืดๆอย่างไรกันบันทึกหน้าที่13ลุงเออร์ซินมารับฉันในวันนี้ตึกน่ะมันทั้งใหญ่และก็หนาวกลิ่นราวกับไซรัปเขาบอกว่าเราจะไปเซอร์ไพรส์คุณพ่อกัน สารเลวเอ้า หมายถึงโดนลุงเออร์วิน ล่อขึ้นไปในตึก something something เหรอ บันทึกของ เด็กสาวชื่อโซเฟียเหรอครับพร้อมกับ บอกว่าลุงเออร์ซิน บอกว่าจัดงานเซอร์ไพรส์ให้กับคุณพ่อ แต่พอมาจริงๆในหน้าสุดท้ายกลับบอกว่าเป็นสารเลว หมายความว่ายังไง โซเฟียไปอยู่ไหนกันนะ ทำให้ห้องนี้เต็มไปด้วยเสียง อะไรที่ผมสามารถแต่ว่าผมมีไฟฉายแล้วครับผมสามารถลงไป ข้างล่างได้สบายแล้วมั้งเนี่ย นี่คือประตูที่ผมมาปะ โอ๊ะอะไรอะครับ สอนการ craft เหรอครับ1เลือก item 2เลือก item ชิ้นที่2ถ้ามันสามารถกดปุ่ม craft ได้จากนั้นก็จะได้ item ใหม่ขึ้นมาหากมืดเกินกว่าจะเห็นในคลิกขวาลำแสงจะชี้ไปยังสิ่งที่หลบซ่อนแต่ขณะอยู่ในการต่อสู้ศัตรูบางตัวจะสามารถจะพบเห็นเราได้ง่ายขึ้นและก็ที่สำคัญแบตเตอรี่ก็จะหมดเร็วมากๆเหมือนกัน ต้องระวังเรื่องแสงสว่างสินะ หรือเมื่อเข้าสู่การต่อสู้หน้าจอ UI จะมีการเปลี่ยนแปลงและกฎก็จะเปลี่ยนไป ใช้ WASD ในการขยับไปยังเป้าหมายเพื่อออกไปจากจุดแห่งนี้ และบางครั้งจะมีสัตว์ประหลาดบางตัวมาขวางทางเอาไว้ควรจะดีกว่าถ้าเราศึกษา pattern การโจมตีของพวกมันและเลือกใช้อาวุธให้ถูกต้องถ้าไม่อย่างนั้นอาจจะต้องเจ็บตัวทุกๆการโจมตีทำการลดค่าสติของเราเราต้องทำการกดโจมตีให้ถูกจังหวะเพื่อทำการปัดป้องการโจมตีของศัตรู หากค่าสติของเราเลยจุดสีแดงไปเมื่อไหร่หมายความว่าเราจะตาย โอเค นี่คือแสงสว่างนำทางชีวิตงั้นที่เขาบอกมาว่าเอาเจ้านี่ ผสมกับเจ้านี่ อ๋อ มันจะผสมได้เนาะ โอเค โอเค งั้น ถ้าเกิดสมมุติว่าแล้วกูจะ cancel เช่นผมเอาเจ้านี่ combine กับเจ้านี่ก็จะไม่ได้ ขยะผสมกับสารเคมีได้เหมือนจะเป็นแบตเตอรี่ถ่านไฟฉายเหรอครับ แล้วถ้าเกิดเอาเจ้าสมุนไพรผสมกับนี่ โอเค ก็จะได้เหมือนยาสักอย่าง เข้าใจละ เข้าใจละ งั้นผมเอาเจ้าขยะผสมกับเคมี ได้แท่งเรืองแสงครับ glow stick อ๋อนึกว่าถ่านไฟฉายไม่ใช่เนาะ นี่คือ glow stick นะครับ ก็เป็นแท่งเรืองแสงธรรมดาที่มีส่วนประกอบของ phosphorus something something ไม่รู้จัก แต่มันสามารถจะดึงดูดความสนใจผู้คนโดยรอบได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปใช้มากๆ เพราะว่าจะเป็นที่สนใจมากเกินไป ชอบเผลอไปกดอันนี้ออกตลอดเลย งั้นผมสามารถ ว้าว อันนี้คือ phase ต่อสู้ที่เขาว่าเหรอครับ ผมสามารถเลือกอาวุธได้ไหมอ่ะ อุ้ย ว้าว อะไร ว้าย บล็อก บล็อก เฮ้ย เฮ้ย มันสู้ยังไงเนี่ย มันสู้ยังไงเนี่ย เฮ้ย ไม่เข้าใจ เกม concept ดูดีนะ แต่ระบบ combat ยังงงๆอยู่เลยอ่ะ โอเค มาลองดูดิบล็อกหนึ่งบล็อกสองโอเค หรือว่าให้ผมจิ้มตรงจังหวะแดง แดงปุ๊บตี เอ้าเอาบทจะได้ก็ได้เฉย และคือมันบอกว่าถ้าเกิดสติเป็นสีแดงจะอันตราย แล้วตอนนี้มันสีอะไร <laughs> มึงจะเขียว มึงจะเหลือง มึงจะแดง มึงเอาสักตรงในตอนนี้กูไม่รู้ดันเขาเรียกว่า HP กูเหลือแค่ไหนเนี่ย แล้วคือรถคันนี้ใช่ไหมที่ว่าผม หรือว่าที่บอกว่ากุญแจหายคือกุญแจอยู่บนรถ เราก็เลยทุบรถเพื่อเอากุญแจเข้าบ้าน อย่างนั้นเหรอ มันยังเล่าเรื่องงงๆเล็กน้อย แต่เป็นว่าผมสามารถที่จะ แล้วกูจะทำยังไงกับมันได้นะแล้วกูต้องไป อ๋อ คือตรงนี้นะครับ ก็คือผมต้องเดินขึ้นไป แล้วก็เข้าสู่ phase point and click เหมือนเดิม มันจะมี phase เดินสู้กับ phase point and click เกมแม่งอย่างงงเลยครับทุกคน แล้วคือเราสามารถที่จะไปต่อได้เหรอ What มืด มืดเชี่ยๆมืดเหมือนลืมใส่ไฟ มืด และตรงนี้สึกเปิดไฟได้ ไม่เข้าใจ ต้องเดินเข้า เอามีใครไม่รู้นอนเหม็นอยู่ตรงนี้ มึงคือเออร์ซินป่ะ ได้ item เป็นคีย์การ์ด เหมือนจะเป็นคีย์การ์ดนะครับ ผ่านเข้าระบบรักษาความปลอดภัย ไอเออร์ซินโทรมานะครับ มึงล้อกูเล่นเหรอ เหมือนจะเป็นเสียงซ่าๆที่ฟังไม่ได้ใจความแล้วเหมือนจะเป็นเสียงคนพูดอยู่แต่มันกำลังพูดย้อนหลังกลับ เสียงพูดว่า ฉันมาถึงแล้ว จะฆ่าอย่างนั้นเหรอที่แกพูด แกบังคับให้ฉันต้องทำแบบนี้ หรือความโลภของแกบังคับแกกันนะ แล้วเธออยู่ไหนกันล่ะ แกต้องฆ่าฉันแล้วล่ะนะ ก็เพราะว่าแกน่ะปฏิเสธให้ฉันใช้มนุษย์ที่โรงงานแห่งนี้ แต่ว่าครั้งนี้ฉันใช้มันแน่ ถ้าเกิดแกปฏิเสธแล้วก็ไปตายซะ ว้าวโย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 ซอมบี้ หลอนหลอนคือยังไงอะครับน่าจะลักพาตัวลูกสาวเราเพราะว่าขัดแย้งกันนะครับเฮ้ยแกจะทดลองกับผู้คนไม่ได้นะมันผิดมนุษยธรรมได้แกขวางฉันมากๆงั้นตัวทดลองตัวแรกจะเป็นลูกสาวแกแล้วกันทรงนั้นแน่เลยครับ แล้วคือเชี่ยคิดแล้วแม่งสยองนะผมนึกว่าแม่งแบบ ไอเออร์ซินแม่งจะไอ้นั่นนะครับแม่งดันร้ายกว่าที่กูคิดอีก ประตู unlock ประตูเชี่ยอ๋อเชี่ยเอ้ย คือด้วยความที่แอนิเมชันของเกมอะครับมันทำเป็น Art 2D อะครับเพราะว่าแอนิเมชันกึกกักกึกกักอะมันสวยนะแต่ว่ามันก็ พอเฟรมมันน้อยแล้วมันก็ปะติดปะต่อไม่ค่อยได้เหมือนกันอะแต่ก็ลองดูมีป้ายเขียนว่าไป อักดัมล่า คารากอนงั้นผมไปลองอักดัมล่าก่อนแล้วกัน อ่ะ โอเค เดินมาไกล แล้วคือผมย้อนกลับไปบ้านได้ป่ะเพราะว่าบ้านเหมือนกับว่าจะมีรอยที่พื้นที่บอกว่าต้องการแสงสว่างในการลงไปนะ แต่ไปแล้วไปเลยไปยาวเลยป่ะ อ่ะเข้าได้เหรอ อ่ะสงสัยกูว่ากูยาวละ อ่ะกูยาวละ อ่ะกูยาวละทีนี้ นะอ่ะไปให้สุดเลยแล้วกัน เข้าสู่เฟสแล้วตอนนี้สติกูแดง โอเคมี ตอนนี้แบ้งแดงแล้ว โอ้มีรอยแดงๆอยู่แบบนี้ ว้าวหมา โอ้หมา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  แดงก็ปัดป้องแดงแล้วก็ ปัดป้อง อ๋อเน้นการ parry ผมไม่รู้ว่าต้อง parry แบบกดกลางจอกดริมจอแต่ผมด้วย logic ของผมคือมึงแดงตรงไหนกูจิ้มตรงนั้นละกันอ่ะโอเคมึงแดงไหนกูจิ้มนะโอเคครับทุกคนผมแม่นยำละผมรู้แล้วว่าตรงไหนต้องสู้แต่เกิดผมไม่เปิดไฟมันก็ไม่ตีผมนะเมื่อกี้นี้ ต้องการคีย์การ์ดกูมีคีย์การ์ด puzzle อะไรเนี่ย ทำให้เส้นไม่ต่อกันเหรอ ขอทำความเข้าใจแป๊บนะครับ ใช่อะไรวะ อ๋ออย่าให้เส้นทับซ้อนกันเอาเป็นว่าผมสามารถเข้าได้แล้วสินะ แล้วคือในนี้กูจะเจออะไรอะ โย่แทบจะเป็นเสาแรกในเกมเนี่ย เฮ้ยแอนิเมชันทำให้ดีก็ทำได้ แต่ทำหมาดำมาแบบ5เฟรมอะเผลอๆไม่ถึงด้วยอะ จะตีแล้วนะตีแล้วล่ะตีจบแล้วแม่ง parry ยากนะจังหวะนั้นภาพ bug ไอ้กูเอาเรียบร้อยเลยตัดจบ demo ใช่ไหม กูยังไม่รู้เรื่องเลยตัดจบแล้ว เอาและไอ้เมืองทางขวาคือยังไงอะ มันมีสองฝั่งอะแล้วไอ้ห้องใต้ดินไม่ได้ดูเลยอะเดี๋ยวขอลองเล่นอีกรอบได้ไหมทุกคน <laughs> คาใจอะ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เอ้า อ๋อตะกี้นะครับผมไม่ได้กดไอ้นี่นะครับตรงเลขชื่อเพื่อนนะครับเป็นเบอร์โทรคือถ้าเกิดกดแล้วมันจะโทรได้เหรอคือเกมมันไม่ได้มีกล่องนะครับว่าเมาส์เนี่ยอันไหนคลิกได้มันจะกลายเป็นสี่เหลี่ยมทุกอันบางอันก็เป็นลูกศรธรรมดาแต่พอคลิกดูมันก็ปรากฏว่าคลิกติดเหมือนตรงแฉลงครับเออซินน่าจะเป็นเพื่อนส่วนเมียน่าจะชื่อว่าเมื่อกี้ชื่ออะไรวะเมื่อกี้กูถ่ายไว้เมียชื่อเดฟเน่เหรอครับเดฟเน่แล้วก็เออร์ซินคือน่าจะเป็นเพื่อนนักวิจัยของเราโทรหาเมียไหมครับอยากรู้ กิงกิง ภรรยาเราพูดฮัลโหลว่าเราทั้งสองคนเป็นยังไงบ้างทั้งสองคนเหรอคุณหมายความว่าไงอ่ะแค่ถามดูนะว่าเป็นยังไงอย่าแกล้งโง่นะก็ฉันให้โซเฟียไปกับเออร์ซินแล้วไงควรเป็นฉันมากกว่าที่ถามว่าตอนนี้คุณอยู่ไหนกันแน่นี่มัน2 วันแล้วนะนี่คุณพูดเรื่องอะไรเนี่ย นี่ลูกอยู่ไหนอ่ะให้โซเฟียมารับสายวันนี้เลยนะฉันจะได้ยินเสียงลูกสาวฉัน ลูกก็โอเคดีแหละแค่แบบว่าตอนนี้นอนอยู่ในห้องไง เชี่ยเฮ้ยอะไรวะน่ะ อะไรนี่คุณทำฉันกลัวเนี่ยนี่คุณพูดเรื่องบ้าอะไรอยู่กันแน่ คือแบบ คือสัญญาไม่ค่อยดีผมต้องไปแล้ว เดี๋ยวก่อนนะอย่ามาวางสายฉันนะฉันต้องคุยกับคุณต่อให้จบแกลก คือตอนนี้เรายังไม่รู้ใช่ไหมครับเออร์ซินยังไม่ได้โทรมานะครับว่ายังไงที่แน่ถ้าเก็บเบาะแสครบเราจะรู้ว่าลูกสาวเราโดนเออร์ซินพาตัวไปยังสถานที่แห่งหนึ่งที่ นั่นแหละครับ แล้วเราโทรหาไอ้เพื่อนเออร์ซินซิให้รู้ว่าคืออะไร โทรนะครับตรูด ตรูดแล้วก็เสียงเงียบนะครับ นี่ฉันคาดหวังอะไรกันวะ ก็คือหวังว่าจะนั่นนะครับเออร์ซินไม่รับสายก็เป็นรอนิดนึงนะครับให้ได้รู้กันโอเคอักดาแรมกูไปแล้วงั้นคารากรล่ะ เฮ้ยคารากรมีใครไม่รู้อยู่ตรงนู้นด้วยไปได้ปะ ไหนแบบนี้ต้องลองเดินไปดูว้ายตกใจ เอ้ยมีคนลุงถือลูกซองอยู่สวัสดีครับมึงเดินมาอีกก้าวมึงโดนลูกปลายแน่ ผมไม่ได้เป็นที่นี่เพื่อปล้นลุงนะผมก็อยากให้ลุงช่วยเราไม่ได้จะมาปล้นคุณเราแค่อยากให้ช่วยและทุกคนก็พูดแบบนั้นหลังจากนั้นมาพวกแม่ก็ขนขโยงมาเต็มไปหมด เข้าใจแล้วครับเราสามารถที่จะใจเย็นและพูดว่าผมแค่อยากถามคุณลุงเกี่ยวกับเจ้าสัตว์ประหลาดพวกนั้นอันนี้แบบใจเย็นกับ aggressive นะครับเอาลูกซองเวนมาให้กูเดี๋ยวนี้ไม่งั้นกูจะแย่งมาเองและกูมีแฉลงสู้กับลูกซองอ่ะเอาเป็นว่าคงจะเป็นแบบผมแค่ถามเรื่องสัตว์ประหลาดนิดหน่อยครับคุณลุงอ๋องั้นแกคงจะได้เห็นไอ้สัตว์ประหลาดตัวใหญ่นั่นแหละสินะ ใช่คงเห็นมาแล้วล่ะสิ คือผมแบบว่าอยากจะขอยืมลูกซองของคุณลุงหน่อยอะครับข้างนอกนั้นมีสิ่งน่ากลัวอันตรายเกินกว่าที่คุณลุงกับผมจะรู้กับได้ครับขอโทษครับผมจัดการเองขอยืมได้ไหมครับคุณลุง ฟังคำพูดแกแล้วดูเหมือนจะไม่บ้าเท่าคนที่แล้วแฮะได้สิเอาไปเลยแต่อย่างน้อยตอนแกจากที่นี่ไปก็สวดอ้อนวอนให้ฉันด้วยแล้วกันเอ้าแล้วทำไมไม่เห็นจามเอาลูกซองมาได้เลยอะ แล้วเอายังไงนะเมื่อพอกูจิ้มคุณลุงหรือว่าต้องจิ้มที่ลูกซอง เอ้า บอกให้เอาไปแต่กดลูกซองลุงก็ไม่ให้และประโยคก็รีใหม่ หรือว่าผมต้องแบบไอ้นี่เลยอะ เอาไหมกูเดี๋ยวนี้ ไม่ถอยไปซะไอ้หนุ่มแล้วมึงเจอแฉลงสนิมเขอะของกูหน่อย สารเลวเว้ย อ้าว item acquire shotgun four shell อ้าวต้องแย่งแบบนี้หรอกล่ะ <laughs> แล้วที่กูคุยดีมาตั้งนานสุดท้ายเจอแบบไม่ทันแฉลงกูเข้าไปได้ลูกซองมา4 นัดเอาคุณลุงกูนอนเหม็นเรียบร้อยยังไงอะคุยเสร็จก็ไม่ให้สุดท้ายก็ตีคุณลุงนอนเอาแล้วคุณลุงกูยังยืนอยู่นั่น เอาแล้วคุณลุงกูหายไปแล้วงาน art มึงแม่งไม่ละเอียดละออซะเลยคืองานสวยนะครับแต่ไม่อัปเดต real time ครับคุณลุงก็ยังยืนหล่อเท่ตรงนั้นอยู่เลย และกูมีลูกซองแล้วกูจะรับมืออย่างไรได้ จุดเอาไว้ยึดลูกซองสินะ งั้นแล้วจุดนี้ ต้องไปตรงนั้น จุดตรงนั้นต้องไปตรงนี้ จุดตรงนี้ต้องมาแบบนี้ กูไปละ กูไม่สนละ ลูกซองได้ไหมให้ผมมีอะไรอะถ่านไฟฉายละอันนี้คือเอาลูกซองจำนวนนัดมั้งที่มีอยู่ เฮ้ยกล่องนี้เปิดได้ปะ อ๋อได้ยาว่าทำไมใครกดอ๋อยากี่อันเนี่ย โอ้โหกดได้รัวๆเลย โอ้โหที่ปั๊มยากูเอาจนเต็มสล็อตแล้วจนกว่าเกมจะพังอ่ะไม่พังไม่เลิกด้วย มันกูไม่รู้ว่าแฉลงกดได้อ่ะเอาไป2 อันแล้วกันจะได้ครบๆโอเคครับทุกคนว่าแต่ยาใช้ยังไง ไม่รู้แต่เดี๋ยวก็รู้วิธีใช้ครับของแบบนี้มันเรียนรู้กันไม่ยากหรอกครับ ว้าว เฮ้ยแล้วเอาลูกซองกูไม่ขึ้นมือเกมแม่งบักโคตรเยอะ ทำไมไม่ยิงอ่ะ เอาทำไมไม่ยิงอ่ะ ลูกซองยิงไม่ออก ลูกซองปลอมเหรอ ทำไมยิงไม่ออกอ่ะ มึงไม่ได้ใส่แอนิเมชันยิงมาเหรอ เนี่ยกดยิงแล้วนะนี่เนี่ยปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้ว ปิ้วกูถือแล้วเกมมันก็ดูดีนะจนกระทั่งมัน แล้วคือแบบมีลูกซองแต่ไม่มีแม้กระทั่งเอฟเฟกต์เก๊งๆอ่ะว่าแบบว่าเรา parry โดนอ่ะเนี่ย parry 3จังหวะแล้วหัวแม่งแตก ถ้าไอสัตว์ประหลาดเวรนี่มันจะกากขนาดโดนตีหัวแตกได้แบบนี้มันก็ไม่เท่าไหร่เป้าวะแล้วเดินขึ้นข้างบนก็ไม่ได้ ตรงก็ไม่ได้ต้องหันตรงนี้ไปปั๊บแล้วก็แก้ puzzle ต่อไป คือเก่าเป้าวะก็ไม่ได้มีอะไรนี้ โอเค <laughs> ปืนกระจอก <laughs> จบละ เกมแม่งเจ๋งนะ แต่ก็มีหลายความหมายเหมือนกันนะ <laughs> ก็หวังว่าจะออกมาดีแล้วกันนะ ในเวอร์ชั่นถัดๆไปนะ มันยังไงล่ะทีนี้ก็ ไม่รู้จะมีโอกาสได้ลงให้ดูไหมหรือจะไปดองเค็มแต่ถ้าลงให้ดูก็แสดงว่า มันควรจะออกมาไม่แย่ แต่ฉันจะไม่ตัดสินนะ ทุกคนจำไว้นะครับ มันคือ demo ไม่ใช่เวอร์ชันเต็ม เกมพัฒนาดีกว่านี้ได้ แล้วมันจะไม่ใช่ Final Product นะครับ หรือว่าเวอร์ชันวางจำหน่าย นี่เป็นแค่สิ่งที่เห็นในเวอร์ชัน demo แบบที่ให้ลองเล่นก่อน แน่นอนครับผมถูกตกด้วยงานภาพที่ดูดี แล้วก็มีgameplay น่าสนใจ มีความปริศนา มีความ point and click แต่เกมมันยังแบบค่อนข้าง early จ๋าๆ และยังคงค่อนข้างแปลกๆ นิดๆ แต่ก็หวังว่าเกมจะดีกว่านี้ได้ในอนาคตต่อไปแล้วกัน เอาว่าดูแลชอบกันไหมครับ ถ้าชอบกันฝากกดไลค์คนละที และเกิดอยากติดตามผลงานเกมนี้ก็ผมจะทิ้งลิงก์ Steam ไว้ให้ผมไป wishlist กันไว้ ผมไปตาม dev หรือว่าผมไปให้ feedback เกิดคุณดูผมก็อาจจะมี feedback ในแบบของคุณ หรือว่าเกิดคุณเล่นเองก็มี feedback ในแบบของคุณก็ไปให้ feedback เขาได้นะครับ และนี่คือ Way of Madness ครับทุกคน ขอบคุณที่ชอบกันมากๆครับ ดูแล้วชอบกันฝากกดไลค์คนละที และเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ไว้เจอกันเจอกันสวัสดีสวัสดีบ๊ายบายครับ